ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มาอัปเดตกันอีกแล้วนะสำหรับใครที่ตามหารถยนต์มือ2 used car นะคะ รถคุณภาพพรีเมียมนึกถึงพลอยได้นะคะ ที่นี่เลย กดไลค์ กด Subscribe กันได้เลยนะคะ รถสวยๆ เพื่อคุณออกรถเพียง 999 บาท จบทุกอย่าง บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆ อยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้างพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลย วันนี้ขอพาดูรถครอบครัวยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ จากค่าย Mitsubishi นะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Pajero GT Premium เครื่องยนต์ 2.4 ขับ 2 รถเกียร์ออโต้ เป็นรถปี 2020 จะบอกอะไรให้เลยนะว่า คันนี้ มาเยอะ มาเยอะทุกคนนะคะ ถ้าใครมาเยอะแล้วไปต่อได้ในราคาพิเศษเพียง 799,000 บาทนะคะ 799,000 บาทเพื่อนๆลองเช็คราคาดูนะคะ ปี 20 โฉมใหม่ minor change ด้วยนะคะ เป็นรถที่ เข้ามานะคะ แล้วพลอยก็เห็นว่าเป็นรถสวย รถบ้านเดิมๆ วิ่งเยอะแต่เข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ กระจังหน้าเท่ๆ ไฟหน้า projector daylight นะคะ กล้อง 360 องศา เซ็นเซอร์รอบคัน มีสเปรย์ฉีดตาไฟมาให้ด้วยนะ คันนี้ก็สวยมากๆ สวยสุดๆ เลยอะทุกคนนะคะ ได้รถที่มาเยอะก็จริง แต่คุณภาพพรีเมียม แถมยังประหยัดกว่า เราไม่กลับไม้ทนขาด้วยความจริงใจแบบนี้นะ เอาละมาดูในส่วนของล้อกันนะคะ คันนี้ลงแม็กให้แล้วค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีๆ ดันลอปนะคะ จัดไว้ให้ 1 ชุด กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวนะคะที่เป็น LED นะคะ ปลายกระจก แล้วก็จะมีกล้อง 310 องศามาให้ด้วย มือจับโครเมียมแบบนี้กันสาดมีมาให้ครบเลยนะคะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ นี่คือรถครอบครัวนะคะที่สามารถเดินทางไปไหนกันได้ทั้งครอบครัวช่วงล่างดีๆ ออปชั่นจัดเต็ม คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ต เซ็นเซอร์รอบคัน กล้องหลังก็มีมาให้นะคะ ไฟท้ายเป็นไฟ LED นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของประตูท้ายนะคะ ก็สามารถเปิดปิดนะคะ ระบบไฟฟ้าเพียงแค่แตะปุ่มยาง ประตูท้ายก็เปิดขึ้นง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่คือในส่วนของห้องสัมภาระนะคะ ที่ปรับเบาะขึ้น ถ้าปรับเบาะลงปุ๊บนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างขึ้นไปอีก เบาะแถว 2 ก็พับได้ แถว 3 ก็พับได้นะคะ นี่คือบรรยากาศด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ ได้จอตรงกลางสามารถดูหนังฟังเพลงกันได้ทั้งครอบครัวขณะเดินทางนะคะ ช่องแอร์มีให้ทั่วถึงเลยนะคะ มีไฟกลางเก๋งท้ายเก๋งหน้าเก๋งให้ครบชุดเลย เพดานก็สะอาดสะอ้านมากๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับรถคันนี้จะบอกว่ารถไม่เคยชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำใดๆนะทุกคน ที่ราคาถูกกว่าตลาด 799,000 บาทเนี่ย เพราะเขาวิ่งเยอะ จะบอกแบบนี้ว่าวิ่งเยอะแต่ ถ้าใครรับได้ คุณจะได้รถนะคะโฉมใหม่แบบนี้ไปเลยนี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศด้านในของเขา ได้ชุดเบาะหนังสีดำช่องเสียบสาย USB นะคะ มีเต้าเสียบปลั๊กไฟให้ด้วย นี่คือจอตรงกลางที่พลาสติกยังไม่ได้แกะนะคะ ใหม่ๆพร้อมใช้งานรถปี 2020 เลยค่ะ มาดูกันนะคะสำหรับภายใน ที่นั่งของคนขับนะคะ คนขับก็จะได้ชุดเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านั่นเองนะคะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่า พร้อมไหมคะ Pajero GT Premium ปี 2020 ค่ะ คันนี้ไมล์น้อยวิ่งไป 257,258 โลนะคะ จะบอกว่าเยอะเพราะเองก็ตกใจนะคะ แต่ถ้าคุณได้เช็คแล้วว่ารถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะ ประวัติดีๆนะคะ สบายใจได้นะคะ รถวิ่งใช้งานได้ตามปกติเลย โอเคไหมคะ นี่กระจกปรับพับไฟฟ้า ปุ่ม Push Start พวงมาลัย Multifunction Cruise Control Paddle Shift มีให้ครบนะคะ และคันนี้มีจอตรงกลางสวยๆ แบบคมชัดมากๆ ระบบนำทาง Navigator มีมาให้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสวนชลบุรีเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ เดินทางกันได้สบายๆ เปิดปิดประตูท้ายจากตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แถมยังมีกุญแจ Smart Keyless ให้นะคะ อีก 2 ดอกสามารถเปิดประตูท้ายได้ด้วยนะคะถ้าลงมาด้านล่างนะคะเพื่อนจะได้แอร์ที่เป็นดิจิตอลนะคะ ปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยค่ะ HDMI USB ตรงนี้แล้วนะคะ และนี่คืออีกหนึ่งคันจะบอกว่า โอ้โห ทุกคน ได้รถที่แบบพร้อมใช้งาน ประวัติดีๆ กระจกตัดแสงรบกวนออโต้ ม่านบังแดดนะคะ นี่เปิดใช้มีกระจกในตัว นี่คือตัวพรีเมียม ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ไม่ต้องจ่ายเป็นล้านวันนี้เอาไปที่ 799,000 บาท ผ่อนเพียง 14,000 ได้รถปี 2020 นะคะ ไมล์เขาเยอะแต่เขาเข้าศูนย์เช็คทุกระยะ ถ้าคุณดูรถเป็น นี่แหละคือรถที่คุ้มค่าที่สุดนะคะ ถ้าไม่ติดเรื่องไมล์ต้องบอกแบบนี้นะ เอาล่ะฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ Pajero GT Premium อีกหนึ่งคันค่ะ ปี 2020 สนใจติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ยินดีช่วยดูแลค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ